บ้างก็ว่าเป็นคำพยากรณ์จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โต บ้างว่าเป็นคำพยากรณ์เกี่ยวกับลำดับราชการไทยบ้างว่ามาจากภูมิโหรยุคเก่าบ้างว่ามาจากรัชกาลที่1พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าทรงพยากรณ์เองจากดวงเมือง ดวงเมืองไทยไม่ได้มีเพียง10ยุคตามคำทำนายแต่อาจจะมีด้วยกัน12ยุคเพราะถ้าเรานับแบบคร่าวๆว่าแต่ละยุคใช้เวลา20ปี12ยุคก็เท่ากับระยะเวลา240ปี9ยุคแรกใช้เวลายุคละ20ปีรวมทั้งหมด180ปีแต่ยุคที่10ใช้เวลาทั้งหมด60ปี180บวก60ก็ตกเป็นระยะเวลาทั้งหมด240ปีพอดีจากปีพ.ศ. 2325 นับตั้งแต่วันฝังเสาหลักเมืองกรุงเทพมหานครเมื่อถึงปีพ.ศ. 2565 จะเป็นระยะเวลาทั้งหมด240ปีแต่เรากำลังจะเข้าสู่ยุคใหม่กันใช่หรือไม่หากพิจารณาจากการมาถึงครั้งใหม่ของดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ที่จะเข้ากลุ่มกันในราศีมังกร ยุคที่11อาจจะนับได้ว่าเริ่มขึ้นแล้วตั้งแต่วันที่10มีนาคม 2563 แต่หรือว่านี่ไม่ใช่ยุคที่11แต่กำลังจะเป็นยุคใหม่เป็นยุคที่1ของการรีเซ็ตเมืองใหม่ ถ้าตอนนี้คือปี 2563 เรามีเวลาอีก2ปีที่จะถึงจุดครบรอบ240ปีจะเป็นยุคที่11อันยาวนานอีกครั้งหรือจะเป็นยุค11ที่จะก้าวกระโดดไปสู่ยุคที่12ในอีก2ปีข้างหน้า คำพยากรณ์สำหรับดวงเมืองยุคใหม่จึงมีดังนี้ ยุคที่11เป็นยุคของราศีกุมมีราหู8หรือดาวยูเรนัสหรือดาวมฤตยู0เป็นดาวเจ้าการทรงอิทธิพลอย่างสำคัญธาตุลมคือธาตุของยุคประโยชน์จะมากับพลังงานลมโทษจะมากับวาตภัย ยุคที่11จะเป็นยุคของการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยียุคที่ตอบรับทุกการเปลี่ยนแปลงยุคที่ให้ความสำคัญกับพลังงานแบบคลื่นยุคไร้สายยุคที่จะให้ความสนใจ กับวิทยาการก้าวหน้าพอๆกับประวัติศาสตร์รากเหง้าเก่าแก่และจะเป็นยุคที่ให้ค่ากับวิทยาศาสตร์พอๆกับให้ความสำคัญกับการค้นหาสิ่งเร้นลับในทุกมิติ โดยอาจจะนิยามมันได้ใหม่ในทางฟิสิกส์จะเป็นยุคของสิ่งที่ไม่ขาวไม่ดำเป็นยุคแห่งความคลุมเครือยุคของสิ่งที่ไม่แน่ชัด ยุคที่โลกเต็มไปด้วยแรงปรารถนาทว่าจับต้องไม่ได้และเป็นยุคที่กิเลสด้านมืดในจิตใจ จะมีพื้นที่มากขึ้น นอกจากนั้นยังจะเป็นยุคของการปฏิวัติการรีบอร์นการกำเนิดใหม่การรีไซเคิลการอุบัติฉับพลันการพลิกผันคาดเดาไม่ได้และการสื่อสารในขั้นสูงจะกลับมา การสื่อสารจะมีความหมายมากขึ้นในทุกมิติโดยเฉพาะการสื่อสารไร้สายการเชื่อมต่อกันในอากาศ นับจากวันที่ 30 มีนาคม 2563 เป็นต้นไป ไทยจะค่อยๆก้าวสู่โลกเหนือจินตนาการมากขึ้นเทคโนโลยีจะมีจุดก้าวกระโดดสัญญาณไร้สายคือสิ่งสำคัญทุกสิ่งจะเชื่อมโยงหรือไขว่คว้าหากันผ่านอากาศการซื้อขายจะผ่านสะพานที่มองไม่เห็น บ้านเมืองจะก้าวกระโดดไปอย่างไม่เคยพบเห็นในส่วนของปัจเจกบุคคลผู้คนจะแบ่งเพศกันน้อยลงคนคนหนึ่งสามารถมีวิถีทางเพศหรือลักษณะทางเพศเลื่อนไหลไปมา และเพิ่มเติมด้วยอิทธิพลจากดาวมฤตยูดวงเมืองในยุคใหม่นี้จะมีลักษณะของสิ่งที่เหนือการคาดหมายด้วยมฤตยูคือความพลิกผันการปฏิวัติการล้มล้างการอุบัติอย่างรวดเร็วฉับพลันมฤตยูยังสัมพันธ์กับสิ่งที่ริเริ่มใหม่แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนอิสระเหนือพรมแดนสิ่งที่ผิดแบบแผนประเพณีเก่า และเอกลักษณ์หนึ่งของมฤตยูคือการกวาดล้างทำลายซึ่งจะเป็นการทำลายที่รวดเร็วเด็ดขาดเปรียบเหมือนการปล่อยน้ำออกจากเขื่อนเพียงแค่คิดจะล้างบ้าน มฤตยูจะไม่แยแสว่าบ้านจะพังพินาศไปด้วยหรือไม่เพราะเมื่อความสะอาดเอี่ยมปรากฏแก่สายตานั่นคือความพึงพอใจ มฤตยูจะไม่สนใจ การซ่อมแซมซากปรักหักพังใดๆมฤตยูจะสร้างบ้านใหม่โดยไม่หวนอาวรณ์อดีตการ อย่างมากก็กวาดล้างทิ้งไปอีกแล้วก่อสร้างของที่ต้องประสงค์ขึ้นมาใหม่ หากจะมีสิ่งใดต้องรีไซเคิลมฤตยูก็จะโยนให้ผู้อื่นจัดการไป ผู้ที่มักจะรับภาระของมฤตยูคือดาวพระเสาร์เจ็ดอันเป็นคู่มิตรทางอ้อมในฐานะสหายของราศีกุม อันหนึ่งดาวมฤตยูกำลังโคจรกุมลัคนาดวงเมืองอยู่ในตอนนี้และจะย้ายอีกครั้งในอีก 4-5 ปีข้างหน้าคือปี 2567 ดาวมฤตยูจะเดินหน้าถอยหลังก่อนย้ายถาวรอีกครั้งในปี 2568 และสำหรับรหัสของยุค 11 เรียกอีกอย่างได้ว่าอาทิตย์ชิงดวงอาทิตย์สองดวงย่อมจะช่วงชิงกันอยู่ตลอดไม่ได้ถ้าไม่ได้เป็นมิตรก็มีแต่จะเป็นศัตรูจะไม่มีผู้นำบุคคลเพศชายที่โดดเด่นได้มากกว่าหนึ่งคน แต่ถ้า1กับ1รวมกันจะได้เป็นรหัสเลข2อันเป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์แทนค่าด้วยเพศหญิงตั้งข้อสังเกตไว้อีกอย่างว่าเป็นไปได้ไหมว่าในอนาคตอันใกล้เราอาจจะมีผู้ปกครองบ้านเมืองใหม่เป็นบุคคลเพศหญิงที่จะมาพร้อมรับการรีเซ็ตระบบใหม่เกือบทุกสิ่งทุกอย่างโดยทุกอย่างจะเริ่มต้นนับตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 2563 เป็นต้นไป ดังนั้นขณะนี้จึงคือช่วงของการจัดระเบียบเมืองใหม่ก่อน